สวัสดีครับวันนี้จะมาดูหุ้น MEDIA นะครับมี BEC WORK มีคนถามหลายตัว JKN เงี้ย MONO มีคนถามแล้วก็ RS กับ WORK นะฮะ มาดู BEC ก่อนตัวใหญ่ Market Cap สูงสุดนะฮะดูนะครับน่ากลัวมากดูนี่รายเดือนนะขวามือ สูงสุดอยู่ 79 80 นะครับ ลงมาตอนนี้ยัง ไม่ส่างเลยนะคุณดูไหมตอนรายเดือนเนี่ย สังเกตไหม นัดวันที่ 17นะแต่หัวรายเดือนนี้ ราคาลงนะครับ RSI ไม่ลงเนี่ยมันทำมาตั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งจนมาสำเร็จผลตรงนี้ครับ เมื่อปี20มีนาที่4 บาทตอนนี้ก็3เท่านั่นเองนะถามว่ารายเดือนเป็นไงผมโอเวอร์บอได้แหละเพราะว่ารูปทรงอย่างนี้นะครับคงไปได้ไม่ได้ไกลแล้วแหละครับ ผมว่าถ้าย่อลงมานะยืนแถวๆเนี้ย ผมว่าถ้าจะลงนะครับ ถ้าเจ้าใจดีนะเขาก็คงละ ปล่อยให้มันไซด์เวย์ ก็คงใช้สัก 4-5 แท่ง 4-5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลงมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะ 6-7 เดือนเลยนานมากนะครับ แต่ถ้าเจ้าใจร้ายก็ทุบลงมาเลยเดี๋ยวให้ไอหลุด50ลงมาอันนี้ยังไม่รู้นะแต่อย่างเงี้ยคือผมคิดว่ามันคงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละแนวอย่าไปดูรายวีคแล้วกัน มาดูรายวีคนะครับ เนี่ยรายวีคสังเกตไหมพยายามจะขึ้นไป test high นะ RSI มัน ไม่ขึ้นตามอ่ะตอนนี้ห่างหานิดเดียวเองนะ15 บาท13 บาทขึ้นไปถึง14.60 บาทเนี่ย ห่างนิดเดียวเองแต่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วคืออ่อนแรงมากขึ้นตอนเนี้ย ผมว่าดูไม่ดีแล้วแหละนะใครมีก็เตรียมตัวตอนนี้มาดูรายวันนะครับรายวันเนี่ย รายวันก็อย่างนี้แล้วกันตี trend line ง่ายๆอย่างนี้นะสองเส้นเนี่ยให้หลุดแล้วเลิกนะครับ หนี พอกันอะไรเงี้ยแต่คือขึ้นมาเยอะแล้วไม่เป็นไรทีนี้ถ้าคนเล่นสื่อสารเนี่ยผมมีเว็บแนะนำนะ ลองดูนะครับเนี่ยTV Digital Watch เนี่ยคุณเข้ามาตรงนี้เลยครับรายได้มูลค่าโฆษณาแบบมันเปิดช้านะผมเข้ามาทางนี้แล้วกันคือมาเนี้ยเห็นไหม คนทำเว็บเนี่ยผมรู้จักเขา มีข้อมูลเชิงลึกเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับทำ นี่คือรายเดือนนะครับคุณลองไปเก็บข้อมูลดูแต่ละเดือนแต่ละเดือน คุณสามารถมาเล่นหุ้นสื่อสารได้เลยนะไอ้ไม่สื่อสารหุ้น media เขามีทุกบริษัทเลยนะครับ เนี่ย ทุกตัวนะครับโฆษณาเนี่ยมันบอกได้เลยว่า ผมจะบอกให้อย่างนึงนะ Work เนี่ยโฆษณาเยอะมาก มันถึงไม่ลงเนี่ยอยากให้ดูหุ้น Work นะฮะ กับ JKN เนี่ยแต่ JKN เนี่ย ที่ถามมานะ เหมือนเขาเยอะก็จริงแต่เราไม่รู้นะว่าเขามีสถานีโทรทัศน์ใช่ไหมเขาอาจจะเงิน อัดยาซื้อขนมยานึกออกไหมครับเราไม่รู้ไงว่ามันมาจากไหนแต่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นจาก เปลี่ยนจากช่องอะไร18เขาเรียกอะไรช่องอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ RS หลังๆโฆษณาลด ถดถอย น่าจะถดถอยถ้าจำไม่ผิดนะ ไทยรัฐก็ไม่ดีแต่รัฐไม่อยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหม MONO ก็ธรรมดานะอมรินทร์นี่ไม่ วันเนี่ยดีนะ MONO ก็ไม่มีอะไรมี WORK ตัวเดียวอะครับกับ GRAMMY ป่ะนะจำไม่ได้เนี่ยจำไม่ค่อยแน่ใจนะฮะคือมันมีข้อมูลดิบอยู่เนี่ยคุณเห็นไหม แต่เขาไม่ได้คือเวลาเขาเขียนเขาไม่เอาข้อมูลดิบมาเขียนแล้วครับโชว์เขาก็มาให้ดูเนี่ยกลุ่ม5ช่องเดิมอะไรเงี้ยครับแต่ข้อมูลดิบมันมีอยู่ แล้วคุณลองไป อ่านดูอ่ะทุกๆอันนะทุกๆเดือนเขาจะมีนะครับมีเยอะแยะเลย ดีนะผลประกอบการอะไรเงี้ยวิเคราะห์เรตติ้งเนี่ยพวกนี้มันมีผลอะไรนะครับไปดูเลยว่าเรตติ้งอันไหนดีนะครับผมให้ดูนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากนิวเซนนะ เดือนหนึ่งเขาว่านะครับหลักล้านนะครับข้อมูลพวกนี้ไม่ได้มาถูกๆนะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ แต่ราคาผมไม่รู้แต่รู้ว่าแพงมากเนี่ยข้อมูลพวกนี้มันเป็น เขาไปติด น่าจะไปติดกล่องเครื่องรับในบ้านของกลุ่มตัวอย่างเป็นแสนๆคนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันพอจะบ่งบอกได้เลย rerun มีคะแนนเรตติ้งเท่าไหร่ลองศึกษาดูนะอันนี้ใช้ได้คุณก็มีเว็บไซต์ใน Facebook เลยนะครับลองเข้าไปติด เข้าไปกดติดตามอะไรเงี้ยเขาจะได้ ทำออกมาดีๆให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะพวกนี้มันก็จะมีแต่ อะไรเงี้ย นักธุรกิจนะหรือเป็นพวกกลุ่ม ผู้ประกอบการนะเขาจะมาดูกัน อย่างผู้จัดการเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลก็เอาเว็บนี้ไปนะเมื่อที่สัปดาห์ที่ผ่านมา เอาไปดูเอาไปวิเคราะห์เรื่องอะไรนะช่อง5ครับอันนี้ก็จะบอกว่าช่อง5อยู่ต่ำสุดก็จากเว็บนี้แหละ โอเคนะครับอันนี้ นี่มาดู WORK เนี่ย คุณแปลกใจไหมเนี่ยว่าร้านนี้ละลายมันนะครับขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันต่างกับ BEC นะ ถึงแม้จะลงมาเหมือนกัน100 บาทลงมา10 เท่าอะไรเงี้ยแต่ขึ้นไปดู RSI เนี่ยยังมี room ให้เล่นอีกเยอะนะ BEC จบแล้วนะครับน่าจะจบแล้วแหละ น่าจะลง คงนานแล้วแหละ อันนี้มาดูรายสัปดาห์นะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ WORK เนี่ยก็เกิด divergence ครั้งหนึ่งละคราวนี้ขึ้นไปก็น่าจะเกิดอีกนะแต่จะถึงหรือเปล่า26 บาท แต่มันยังมี room ให้เล่นนะแต่ BEC มันเริ่มตันเห็นไหมฮะ แต่คิดว่าขึ้นไปก็ต้องเกิด divergence เหมือนกันนะ ถ้าถามเล่นไหมก็ผมว่ายังดูแบบดีกว่า BEC นะ อย่างน้อยข้อมูลดิบที่ผมจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดที่บอก ค่ารายได้โฆษณาเขาเยอะมากเพิ่มขึ้นแบบ double double ตลอดนะอันนี้อาจจะผิดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองไป double check ดูนะเคยถามเคยคุยกันแล้วไม่แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะเนี่ยในสุดตรงนี้นะครับ สังเกตไหมว่าโอเคเลยตรงเนี้ยผมว่า JKN เนี่ยมีคนถามมาเนี่ย JKN ดูชักไม่ดีแล้วนะ อย่าให้ดูตรงนี้นะครับ 8.50 บาทเนี่ยวันหลุดแล้วหนีเลยนะครับลงไปรับตรงนี้เลย7.30 บาทนะครับ 8.50 บาทนะครับจำง่ายๆเลยนะ 8.50 บาท 8.45 บาท 8.50 บาทเนี่ยหลุด ถามว่าดีไหมผมว่า ทรงอย่างนี้ไม่ชอบนะถ้าคุณลองเล่นทางเทคนิคเนี่ยคุณตีดูเนี่ยตั้งแต่ตีดูมันเหมือนจะเบรกนะ อย่างนี้แล้วกันถ้ามันเหมือนจะเบรกนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ย คุณก็รอดูไปก่อนไม่ต้องขายก็ได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้ขายนะครับไปมา50มันอาจจะ reverse กลับไปเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี้บอกไม่ได้นะหรือมันจะลงมาอย่างนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ถึงต้องลงอ่ะบาท50คุณก็ถ้าคุณมีอยู่ก็ ระวังไว้นะโทษกราฟแบบผมไม่ชอบที่มันอยู่ใต้50วันเห็นไหมครับ สายใส่แล้วมันก็พยายามจะหล่นลงมาแต่มันยังไม่หล่นนะแต่รายวันเนี่ยก็เกิด ไม่ดีนะแดง2แท่งนะอันนี้เป็นของเป็น CDC นะของลุงฉลกนะครับอันนี้ ผมชอบสีขาวผมเลยปรับสีเขียวเป็นสีขาวนะ คือหลักการอย่างนี้เขียวก็คือขาวกับเขียวเนี่ย ก็คือ MACD มากกว่า0ก็คือมันใช้แทน MACD อ่ะไม่มีอะไรมากลองไปดูนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับ CDC ของคุณลุงฉลกนะครับชลมชล .com ลองไปดูแล้วกันอันนี้มันผมก็ใส่อย่างนั้นบางทีผมก็ใส่ไม่ใส่มันแล้วแต่ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าหลุดเพิ่มนี้ไปนะผมว่าค่อยเล่นดีกว่าบาท20อย่างเงี้ยมันก็10โบ10 12% เนี่ย นะครับถ้าหลุดก็ไม่ดีนะ ตอนนี้ไปค่อยเล่นก็ได้เลย อย่างเงี้ยครับหลุดหรือคุณจะใช้ โลตรงนี้ก็ได้96ตังค์คัดลอสอะไรเงี้ยหรือไปรับตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ จริงๆนะ ผมไม่อันนี้ผมไม่ได้ดูนะผมปากกลางของเอ้ามันเป็นมาสเตอร์คูโทษที โทษทีครับโทษทีเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดเอาต่อครับพอดีเมื่อกี้เป็นของ ครูนะฮะ มาสเตอร์คูคือกราฟมันก็ใช้ได้นะไม่ได้พอดีผมดูอยู่แล้วมันลิงก์มายังไงไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เมื่อกี้มันยังยืนเหนือได้ผมโทษทีนะครับ อย่างเงี้ยผมว่า JKN ผมไม่เอานะถ้าทรงอย่างนี้นะรายวันนะแต่รายสัปดาห์มันยังโอเคนะแต่ดูเหมือนกับ ก็อย่างที่บอกไม่ค่อยชอบแต่มันยังมันเบรกอันนี้ไปแล้วอะก็ต้องดูอีกทีแล้วกัน คราวนี้ อย่างนี้ก็ อย่าให้หลุดนี้นะครับหลุดนี้คุณต้อง cut loss แล้วนะ8.90 บาทถ้าชัดรายวันนะมันคนละเรื่องกับรายสัปดาห์นะรายสัปดาห์คือก็แท่งหนึ่ง5 วัน5 วันมันก็ตั้งนานหน่อยแต่อย่างเงี้ย8.50 บาท 8.90 บาทนะประมาณ90กี่แค่3ช่องแค่นั้นเอง อันนี้มาดู MONO นะ MONO เนี่ย กราฟดูไม่จืดเลยนะ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งให้คุณเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับในรายสัปดาห์เนี่ย ลงมาเนี่ยไอ้มันก็ไม่ได้เกิดมันก็ ไม่ได้เกิด convergence นะมันก็ลงตามระบบของมันแต่คราวนี้ มันลงมาขนาดนี้เราขอไปดูมันก่อนว่ามันมาจากไหน โอ้ตายมัน7 บาทเลยเหรอตั้งแต่เดือนแรกที่เข้าเลยเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย13โอ้โหเจ้ามือนี่ MONO เน็กเขาเปลี่ยนเป็น MONO เน็กอ่ะเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะนึกว่า MONO เฉย เปลี่ยนอย่างนี้อย่าไปเล่นๆเลย ผมว่านะ นี่ผ่านไปแล้วกันนะผมว่าพูดไปก็ เจ้าก็โหดอ่ะ เอาง่ายๆนี่นะครับคุณจะเล่นนะรอ65 ตังค์นะรอโลเก่าถ้ามาถึงคุณก็ซื้อ คุณจะได้มี leverage หน่อยที่มัน คือต้นทุนคุณต่ำหน่อย กราฟมันดูไม่ดีนะแต่รายสัปดาห์เนี่ยมัน เหมือนกับเนี่ยมันหลุดใช่ไหมหลุด volume profile นี้แล้วด้วยนะ ยังไม่หลุดนะครับเดี๋ยวผมตีให้ดู ตรงเป๊ะเลย เอาง่ายๆ ถ้าเขาหลุดเนี่ย volume profile คุณก็เลิกเล่นจบไปเพราะคนทุนคนส่วนใหญ่อย่างนี้นะรายสัปดาห์เขาเก็บมันเป็นชาติเนี่ยหรือติดหรือเก็บเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ แล้วคุณไปลองเงี้ยแล้วกันคุณอย่างนี้คุณก็ต้อง เล่นตัวอื่นเถอะไปเล่น WORK เงี้ย BEC ถึงแม้ดูมันจะตันๆยังก็ยังมีปันผลให้มีอะไรให้ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะ เจ้าขึ้นชื่อมาก กินรวบคนเดียวอะไรเงี้ย RS นะครับ RS เนี่ยที่บอก RS week นะฮะดู week นะครับ โลแล้วเนี่ยสร้าง double bottom มันจริงมันสวยนะ สังเกตไหมเวลาคุณกวาดตามองคุณหาเนี่ย1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งเอ้ยถ้ามันยืนได้นะตรงนี้เลยเนี่ย แถวเนี่ยนะครับ ผมว่าสวยนะแล้วไอ้ไซมันต่ำละ ถามว่ามันเป็นขาลงไหมถ้ากองเนี่ยนะผมคิดเฉยๆนะ ผมคิดว่ามันสำหรับผมนะผมปรับฐาน แต่ถ้ารายวันนะใช่ขาลงแต่รายสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่า อาจจะเรียกปรับฐานมันก็อาจจะไม่ใช่นะดูเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ sideway down นะแต่มันไม่ใช่ downtrend นะฮะจะนับจากนี้ คุณดูนะนับจากเนี่ย ถ้านับจาก19ในเมษาเนี่ยมันก็ sideway นะเฉยๆนะเวลาคุณดูมีคนถามคุณว่า หุ้นอย่างเงี้ยดูยังไง ผมจะสอนวิธีดูง่ายๆคุณดูจากเริ่มต้นมาสุดท้ายเนี่ยถ้ามันเท่ากันมันก็คือ sideway ถ้ามันเริ่มมาอย่างนี้แล้วสมมติว่าจดตรงนี้นะ อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยถูกกว่าเห็นไหมก็ถือเป็นดาวเอาดูวันแล้วกันวันมาจากเนี้ยครับ25แต่ตอนนี้อยู่17นึกออกไหมดูแค่นี้แล้วคุณผ่าครึ่งลงมา นี่ก็คือเป็น downtrend ชัดเจนเลยดูจากครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มันถ้านับจากนั้นมันจะเป็นแค่ sideway เลยมันอยู่ที่ว่าเราเอาเวลาเท่าไหร่นะมันไม่ได้เวลาเราเปิดมันก็จะเป็น default ของมันนะถ้าคุณจะเลื่อนอย่างเงี้ยเอาเงี้ยหาอย่างเงี้ย นึกออกปะตั้งแต่ปี16หุ้นก็ต้องเป็น sideway up นิดหน่อยเพราะมันเริ่มอยู่ที่10 บาทตอนนี้มัน17ก็ sideway up นึกออกไหมครับ มันอยู่ที่คุณเลือกแต่ถ้าคุณมาเลือกอย่างนี้อ่ะเลือกตั้งแต่ปี13โอ้โหนี่ก็เป็น uptrend นึกออกไหมมันอยู่ที่4 บาทอะไรเงี้ยอยู่ที่เวลาแล้วกันแต่ default เราไม่ต้องไปสนใจเราดูเฉพาะหน้านี้ อย่างเงี้ย ผมว่ามันเกิดถ้า4 ครั้งนะ1 2 3 4เนี่ยถ้ามันยืนได้นะผมว่าเด้งแรงนะ แต่รายวันนะดูไม่ดีแหละก็ โลเก่าตรงนี้ถ้าคุณจะรับนะ16.80 บาทประมาณนี้นะครับ ถ้ายืนได้ก็ดีนะก็น่าจะแถวใกล้ๆเนี้ยเอาเส้นนี้ก็ได้นะอันนี้มัน16.50 บาท จริงมัน60ประมาณเนี้ยเอาลองเป็นแนวรับ แล้วก็ GMM จริง GMM ถ้าผมจำไม่ผิดนะพื้นก็ได้ค่าโฆษณาเยอะมากนะก็ลงกับวันอะไรใช่ไหมก็มี story ของเขาอ่ะ แต่ GMM ก็เกิด divergence อีกแล้ว อ้าวนี่เป็น Workpoint โทษทีผมยังงงว่ามันเหมือนกันได้ไง นี่ทำไมกราฟมันนั่นไปนั่นมา GRAMMY อ่ะดูนะครับ อย่างเงี้ยถ้ามองจากซ้ายมาขวานะก็เป็น sideway up ลานเล็กๆเพราะมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ9 บาทอันนี้13 บาทถามว่า ดีไหมอันนี้ ก็ยังโอเคนะแต่อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ หลุดตรงนี้คุณหนีเลยนะ นี่ครับ13 บาทนิดเดียวเองแล้วรายวันดูไม่ดีนะครับเพิ่งลงมาเนี่ย ได้3แท่งเอง ยังมีช่องว่างเยอะ อันนี้ก็ GMM ไม่ดีนะสุดท้ายเนี่ยที่ดูมาก็จะมีแค่ WORK ตัวเดียว ที่ยังโอเคมีช่องว่างให้ไปต่อ BEC ก็ยังมีนะ แต่ BEC ผมว่าน่าจะต่ำนะ ดูจาก pattern มันแบบนี้ไม่ชอบเลยนะครับห่างไกลเนี่ยเหมือนอ่อนแรงมากๆก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกครับอันนี้ใช้ได้นะทีวี Digital Watch ลองไปดูนะครับ แล้วมุมเนี่ยก็ไปดูข้างในมีอะไรเล่นเยอะแยะมูลค่าโฆษณาถ้าคุณชอบเล่นพวกนี้ อันนี้มีพวกมีทุกอย่างนะครับเรตติ้งนี่มันบ่งบอกถึง ก็คือเรตติ้งมันแปลงเป็นโฆษณาเรตติ้งเยอะโฆษณาเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะ Workpoint Rating เขาไม่ได้สูงหรอกแต่ผมคิดว่าเขาได้โฆษณามาจาก YouTube เยอะนะ ได้กำไรได้เงินเนี่ยเขาก็ลง YouTube ตลอดอ่ะใช่ไหมเวลาคุณเปิดไปกูเห็นนะเวิร์กพอยต์มันลงเรื่อยเลยก็มีคนดูไม่น้อยนะ โอเควันนี้โชคดีนะครับโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ